นี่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 ผมมีคนได้ปลาครับ แต่วันนี้เราไม่ได้สนใจคนได้ปลา เราสนใจนี่ครับ นี่อ๋อพี่เบิร์ตนะฮะ ขาประจำนะครับ นี่นี่นี่มากับของใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพี่อ่ะ
อืม <coughs> ปักให้ดูเลยอ่ะ
นี่นี่คันอ่าเดี๋ยวนะนี่นี่ใหม่ทั้งรอกทั้งคันนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนพี่
ครับ
รอกยี่ห้ออะไร
อย่าบอกเมียนะ <laughs> อันนี้เป็นรอกวีว่าทั่วไปนะฮะของ
<laughs> ของวิว่าทั่วไปเลยอ่ะมัน
ใช่วีว่าแบบบ้านๆตลาดตลาดที่ไหนก็มี แต่สั่งในเน็ตมันถูกกว่า
อ๋อ อ๋อประมาณประมาณเท่าไหร่
โอ้
ถ้าบอกบอกเมียไว้เท่าไหร่ดีกว่า
แหม มันมันไม่ถึงพันหรอก มันไม่กี่ร้อย
เอาไม่กี่ร้อยนะ
ใช่โหลตัวนิดเดียวเห็นป่ะมันไม่กี่ร้อยหรอก
นะเออตัวเล็กมากเลยเนาะโอ้ยนี่แต่ดูสวยดีอะ
เออ เสียตังค์หลังตู้เย็น
ดูดูเหมือนแบบ ราคาสองสามพันอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
เออมันมันรูปทรงมันได้ไง
เออสวย
แต่จริงๆแล้วราคามันนิดเดียวเองไอ้ที่ไอ้รอกตลาดแบบนี้ของเรานะที่เรา
บอกบอกเมียไว้เท่าไหร่
แม้ยังไม่เจอเมียไม่เห็น
<laughs> อันนี้เขาส่งมาให้ใช่ไหมมาให้มาให้มาให้โฆษณาให้เออรีวิวให้เขาใช่ไหม
เขาส่งมาให้รีวิวไงเราก็รีวิวให้เขาไง เนี่ยว่ามันตัวเล็กไงเออ
แล้วคันนะพี่คันคันนี่ของอะไร
คันนี้มันเป็นแชมเปี้ยนครับ Super Power
แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน Super Power
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ก็ของถูกอีกแหละเอามาเอามาลองดูว่า
ของถูกเหรอ เขาส่งมาให้ปะ
โอเคไหมส่งมาให้เนี่ยส่งมาให้รีวิวหมดเลยทั้งชุดเนี่ยไม่ได้ออกตังค์สักบาท
ส่งมาให้ใช่ไหมอ๋อ อุ้ย นี่ชุดนี้ถ้าเกิดซื้อเองนี่น่าจะมีเกือบสองหมื่นนะเนี่ย
ตุทุย <laughs> ก็อย่าเบอร์ไป ไม่กี่ร้อยหรอก
<laughs> คิดว่าวันนี้จะจะตกได้ไหม
ไอ้ตกอะตกได้อยู่แล้วครับยังไงก็ได้
อ่าตกได้
<laughs> ไอ้ยังแย่งซีน
<laughs> นี่ นี่นั่งรอโอเคโอเคอันนี้อันนี้ได้ได้นะได้ได้ไซส์ใหญ่โอเคเดี๋ยวเรารอดูคันนี้ดีกว่าว่า
แต่เราต้องลองดูว่าไซส์ใหญ่เนี่ยมันจะไหวไหม
มันดี อ๋อโอเคนะก่อนหน้านี้ใช้ลูกเบลเลอร์รอกลูกเบลเลอร์อันนี้เหลือรอกลูกเท่ากำปั้น
เราต้องลองดู อ่ะ เออ วีว่าแล้วเออเราลองลูกเท่ากำปั้นดูมั่ง
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับ <laughs> นี่นะครับหลังจากที่เขาใช้รอก Sougayilang เอ้ยไม่ใช่ Sougayilang อ่ะ รอกที่ราคาห่วยๆโคตรห่วยๆแล้วใช้แล้วฟู่ ก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นรอกดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็ยังฟู่ <laughs> อันนี้ครั้งแรกใช่ไหม
<laughs> ครั้งแรก
ครั้งแรกทีครั้งแรกก็จะฟู่ก่อนนะ
ตีครั้งแรก
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
เอ็นเอ็นเพิ่งจะกอใหม่ๆเลยยังไม่เข้าที่เลย
อ๋อยังยังไม่ชินใช่ไหมเดี๋ยวถ้าชินก่อนรู้กันเนี่ย
มันยังไม่เข้าที่เลยเอ็นอะไรเงี้ยตัวนี้
อ๋อนี่คืออาการฟู่ เฮ้ยมีคนขิงว่ะอันนี้
<laughs> ซื้อสิวะโอ้โห
นี่มันเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วนี่หว่า
<laughs>
อุ้ยทำไมสปินมันตีไม่ต้องฟู่อย่างนี้วะ
เอ้ยมัน basic อะก็ไม่ฟูหรอก เนี่ย advance แล้ว
อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูกันต่อไปนะว่าวันนี้เขาจะได้เล่นไหมหรือว่าเขา
เดี๋ยวรอผมสองแกะฟู่สองชั่วโมงก่อน
หรือ หรือว่าเขาจะเล่นไปฟู่ไปเล่นไปฟู่ไปจนหมดถังนะเหยื่อ
เออ รอผมแกะสองชั่วโมงแป๊บ
โอเคแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้ว นี่นี่นี่ดูคันนี่นี่นี่
ขามือขามือ
คามือด้วยคามือด้วยโอ้ไม่ทันถ่ายไม่ทันคามือเอ้ยนี่หือ
อือหือ
ดูปลาดึงดูปลาดึง อัดตึกกึบ
ไซส์แค่ไหนวะ ไม่ยังไม่รู้ใจลอก
ปิดเบรกอัดแม่งเลยโชว์เลยคันเหนียว
ติดอีกหน่อย มันเหนียวอะไรสิบห้าสามสิบ
เอ้ยผมก็สิบห้าสามสิบยังหักได้เลย
เฮ้ยเหรอ
อย่าไปกลัวดิ หืมดูไซส์ดูไซส์ต้องรอดูไซส์
อืมอืมอืมกดเว้ย ปิดเบรกสู้เลยเนี่ย
นี่ปิดเบรกสู้ด้วย นี่ดูถ้าคันไม่หักนะคันเหนียวแน่นอนฮะ
เหนียวเหนียวเหนียว
อัดยังไงก็ได้อัดให้มันหักอะพี่เขาจะได้รู้ว่าระยะไหนเบรกระยะไหนจะใช้ดีอะไรเงี้ย
มาเหรอ อืม โอ้ย
เขาสาส่งมาให้
เออ
test อะพี่เราต้องเล่นให้มันคุ้ม
เล่นให้แบบหนักเลย
เออเขาส่งมาให้ test ต้องเล่นให้คุ้มหน่อย
อืม อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมมัน มันดื้อว่ะ โอ้โหปิดเบรกเล่นทรมาน
โอ้โห โอ้โหตัวอย่างกับปลานิล
เหรอ
โอ้โห เยอะอย่างกับปลาบึก
ปิดเบรกเล่นแล้วทรมานเหลือเกิน
<laughs> ทำไมรอกเบสมันหมานกันจังวะ รอกสปินนั่งเหงาอีกแล้ว มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ยกยกโชว์ยกโชว์ยกโชว์ นี่เป็นไงนี่นี่ดูดูเป็นไงดูคันนี่ดูคันดูรอกเป็นไงนี่เบรกสบายลากปลาขึ้นชิวชิว
เออ
สิวสิวอุ้ยแม่งดีด สิวสิวอุ้ยไซส์
ไม่ยอมเหรอ
น่าจะไซส์ห้าหกโล
ไซส์ดูไซส์ดูไซส์
ไซส์น่าจะห้าโลได้โอ้
อืมประมาณนั้น
แจ่มแจ่ม
เอายัง
มาแล้วมาแล้ว เอาเลยสับโป๊ะปึ๊บอัดปึ้งหือ อย่างนี้สิ
อืม
อืมอืม โอเคเอาแค่นี้นะครับเอาอีกแล้วครับ
อุ้ยหมาน <laughs> อืม
แต่ เอ้ยเอาอีกแล้วครับแต่เบิร์ด แต่เบิร์ดรอกเบส <laughs> ใช้รอกอะไรก็หมานอื
หมาน อืม
ม
อืม
อืม ระหว่างอันนี้กับอันอันนั้นอันไหนหมุนง่ายกว่ากันครับไอ้สยองกับไอ้เนี้ย
อ๋ออันอันอันนี้ฮะ
อันนี้หมุนง่ายกว่าใช่ไหมลื่นกว่า
อันนี้ใช่ลูกปืนมันเยอะ
อ๋อ
ปืนมันเยอะเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเอออะไรเจ็ดจุดหนึ่งอะไรสักอย่างอะลูกปืนมันเยอะ
อ๋อ อืม โอ้ย ตายอย่างเงี้ยทิ้งรอกเก่าเลยดิ
แหมมันก็เป็นบางโอกาสไง
ได้เก่าหรือใหม่
มันก็เป็นธรรมดาเหมือนได้หน้าลืมหลังอะไรเงี้ย
ไม่ขายไม่ขายเป็นมือสองเหรอครับ
<laughs> ขายครับผม
ขายเท่าไหร่ดี
ขายแล้ว สักสามร้อยผมก็ไปแล้ว
สามร้อยก็ไปแล้วใครถ้าใครสนใจแล้วติดต่อได้นะผมจะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับติดต่อเขาได้เลยนะฮะ
<laughs> ได้นะ
<laughs> เบิร์ดล็อกเบสนะฮะ
เราต้องรีวิวหลายๆรอกสิจะได้รู้ไง
อ่าเอาเล่นหลายรอบจะได้รู้ว่าไหนดีไม่ดีใช่ไหมถ้าไหนดีก็บอกว่าดีอันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดี
ใช่ เออ ใช่ใช่
แล้วคันนะครับคันคันนู้นขายพร้อมคันเลยไหม
โอ้คันเก็บไว้ครับ
เอาคันเก็บไว้คันโบราณได้ไหม
คันโบราณนะอันนั้นชอบนะ
โอ้กาวกาวทั้งอันโปะกาวตาช้างทั้งอันยังเอาเก็บไว้อีกเหรอ
กาว กาวร้อนทั้งด้ามเลยอะ
โอ้ดูไซส์นะฮะดูไซส์
โอเคโอเคเดี๋ยวยกปลาหน่อย
แถวนี้ขิงมันเยอะเนาะ
อืม โอ้โหไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะ
ออกไปต่อนะฮะ
เออมันดึงเบรกออกไปเลย
อุ้ยขาดถูกเข้าตอ
อืม
ว่าแล้วเข้าตอนี่ไง
ตาเบ็ดตาเบ็ดตาเบ็ดขาด
ตาเบ็ด ตาเบ็ดขาดนะฮะเข้าตอข้างล่างนะฮะเห็นอยู่
อืม ไอ้ร่องนี้นะมันเยอะได้นะปลาใหญ่อะแต่ว่า
อืม
อ่าตัวมันเล็กเบรกมันก็เลย
อ๋อ
ไม่หนักเท่าไหร่นะฮะแต่พวกสวายอะไรเงี้ยสบายอยู่
อืม
โอเคอยู่อาจจะไม่เท่ารอกใหญ่
อืม ถ้ารอกใหญ่ตัวนั้นก็น่าจะเยอะอะไรก็ได้
อืมแต่รอกจีนก่อนหน้านี้ผมเล่นเนี่ยเบรกหนักกว่านี้ได้อยู่นะ
อืม
อันนี้มันก็ มันเยอะได้นะแต่ว่าเบรกมัน
นี่ ก็เบรกเบรกไม่อยู่
เขาทำมาเหมือนทำมาแบบว่าไม่ใช่สำหรับใหญ่มากไง
อืม
มันก็เลยแบบ เหมือน save รอกอ่ะก็ดึงออกได้อะไรเงี้ย
โอเค ตอนนี้เราต้องรอดูปลาบึกนะอยากจะเห็นปลาบึกด้วยรอกคันนี้ถ้ารอกตัวนี้นะดูว่าจะดีไหม
อ่า อยากรู้เหมือนกันเป็นยังไง
อ่าว่าดึงออกแค่ไหนโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูปลาบึกกัน
นะ ผูกเบ็ดก่อน
นี่นะครับ เป็นเหมือนเดิมนะฮะ เบิร์ด
กูเครียดอยู่
เบิร์ดรอกเบสนะครับ กิ๊กเสียงหลุด หรือทั้งอันเลยแค่กิ๊กเสียงหลุดพอประกอบเขาได้ปุ๊บไม่มีเสียง ยังหาคำตอบไม่ได้นะตอนนี้ ตกไปซ่อมไป เนี่ยเปิดเน็ตดูนะฮะ ตอนนี้ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับกำลังไล่หาเช็คอากาศว่ามันขาดตรงไหนโอ้ ตัวนี้แหละทำทำรอกพัง
เราไปดูตอนเสร็จแล้วก็ได้ครับ
<laughs> ว่าจะมีเสียงไหม มาสอบถามเลยผลประกอบการวันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ฮะ
นะ
ก็ดีอยู่ครับได้ได้ได้ใหญ่อยู่
ดีอยู่ ได้ใหญ่อยู่นะ
ใช่
เล่นเอาสลอกพังเลย
ขาดกระจุยกระจายด้วย ตะกร้อจะหมดกล่องแล้วเนี่ย
<laughs> นี่นะฮะรอกวีว่าวันนี้นะครับผมถือว่าดีนะครับมาแต่บางช็อตไม่ได้ถ่ายนะเนื่องจากว่ามีฝนตกบ้างเป็นบางครั้งนะครับผม ก็
รีบเก็บหนีฝน
<laughs> ตอนนี้ก็ต้องเก็บแล้วต้องรีบกลับนะฮะฝนฝนมาอีกแล้วเนี่ยเริ่มตกอีกแล้วโอเคครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ